ตอนนี้เขาคนนั้นคิดยังไงกับคุณ ในตอนนี้นะ เขาคนนั้น คนที่ได้ปล่อยมือคุณ เขาคิดยังไงกับคุณ เป็นเพียงเรื่องเล่าจากพี่ไพ่นะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงคนใดคนหนึ่ง โปรดน้อมรับเอาแต่พลังงานที่ดี สิ่งที่ดี สิ่งที่ใช่ สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ไม่ใช่วางไว้ณที่ตรงนี้นะคะ โปรดพิจารณาในการรับชมคลิปนะ ชมคลิปให้มีความสุขนะคะ อะไรที่มันไม่ใช่ก็ปัดผ่านค่ะ ตอนนี้เขาคนนั้นคิดอะไรกับคุณคิดยังไงกับคุณนะคะ ให้พี่ไพ่เล่าเรื่องว่าเขาคนนั้นคิดยังไงกับคุณในตอนนี้ รู้สึกผิดค่ะ คิดเสียดาย รู้สึกผิด รู้สึกทบทวน รู้สึกว่าในวันที่ไม่มีคุณรู้สึกว่าเขาเหงา เหมือนกับอยู่กับตัวเองไม่ได้ มีแต่ความโดดเดี่ยว มีแต่ความว่างเปล่า ในความคิดของเขาในตอนนี้นะ รู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกเหงา เฝ้ามองคุณ อยู่ห่างๆ รู้ว่าทำอะไรไม่ได้ ในตอนนี้ รู้แล้วแหละ ว่าตัวเองรู้สึกเจ็บปวด รู้สึกผิด รู้สึกเหงา รู้ว่าทำอะไรไม่ได้ เส้นทางชีวิตรักและเส้นทางที่เขาตัดสินใจ มันลำบากกับเขาเหลือเกินในตอนนี้ เขาอยากจะพูด อยากจะปรึกษา อยากจะระบายทุกเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา ให้คุณฟัง อยากพูดทุกเรื่องราวสำหรับเขาคนนั้นในตอนนี้นะ รู้สึกเสียใจนะคะ พอตัวเองไปมีปัญหา เขาอยากจะพูดว่า เขาลำบากเหลือเกินในวันที่ไม่มีคุณ เขาเสียใจเหลือเกินในสิ่งที่มันเกิดขึ้น เขาอยากจะบอกกับคุณว่า เขาได้รับวิบากกรรมแล้ว ในสิ่งที่เขาทำร้ายคุณ เขาอยากจะพูดกับคุณทุกเรื่องราว อยากจะเล่าให้คุณฟังว่า เขาตัดจบกับคุณมา เขาได้รับอะไรบ้าง เขาอยากระบายความในใจของเขาให้คุณฟัง เห็นไหมคล้ายๆกับชีวิตของเขาเหมือนกับว่าในวันที่ไม่มีคุณแล้ว ในวันที่หันหลังให้กับคุณแล้ว เขาลำบาก ทุกอกทุกใจ แต่ทำอะไรไม่ได้ คิดถึงคุณค่ะ อยากจะพูด อยากจะระบายให้คุณฟังทุกๆเรื่องราว ยิ่งเห็นคุณมีความสุข ยิ่งเห็นคุณอยู่ได้ เขายิ่งอิจฉาชีวิตคุณ ยิ่งแบบทุกอกทุกใจมาก ตลอดระยะเวลาเขารู้ว่าเขามองข้ามความสำคัญของคุณไป เขามองข้ามคุณงามความดีของคุณไป เห็นไหม ตลอดระยะเวลาที่อยู่กันมา เขามองข้ามสิ่งที่คุณให้ คุณให้ความสุขกับครอบครัว คุณให้ความสุขกับคนรอบข้าง แต่เขาลืมมองข้าม ลืมความรู้สึกของคุณอะ มองข้ามความลืมไปเลยว่าคุณมีความสำคัญกับเขาแค่ไหน แต่พอมาวันนี้ วันที่เขาไม่มีคุณแล้ว เขากลับรู้สึกอยากจะพูด อยากจะระบาย ให้คุณฟัง ว่าเขามีความรู้สึกแบบนี้จริงๆ มีความรู้สึกเสียใจจริงๆ ที่ทำร้ายจิตใจคุณ ที่ทำร้ายจิตใจครอบครัว เขาอยากจะกลับมาขอโทษคุณ ถึงแม้ว่าวันนี้เหมือนกับจะไม่ได้รับโอกาสอะไรจากคุณเลย แต่เขาก็อยากจะพูด เขาพยายามนะ เขาคนนั้นอะพยายามทุกช่องทาง พยายามหาจุดทุกช่องทางที่จะเข้ามาหาคุณ เขาอยากให้ชีวิต เขาอยากให้คุณรับรู้ว่า หลังจากที่เขาออกจากคุณไปแล้ว ชีวิตเขาไม่มีอะไรดีเลย อยากให้คุณรู้ว่าบาปที่เขาทำกรรมที่เขาก่อ มันได้มาถึงตัวเขาแล้ว เขาได้รับกรรมตรงนั้นแล้ว ใจของเขาเหมือนกับอยากจะบอกให้คุณรู้ว่า เขาสำนึกผิดแล้ว กับสิ่งที่เขาทำในวันนี้คือเขาอยากจะสารภาพกับคุณทุกเรื่องราว ไม่ว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือไม่ ไม่ว่าคุณจะพูดกับเขาหรือไม่พูดหรือไม่ แต่เขาอยากสื่อพี่ไพ่มาบอกคุณเลย ในวันนี้ ความรู้สึกของเขาคือมันเต็มอิ่มแล้ว ไม่มีใครดีกับเขาเท่ากับคุณ เขาอยากจะฝากพี่ไพ่มาบอกคุณในวันนี้ หากพลังงานนี้เป็นพลังงานของคุณ ก็ขอให้น้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ ขอให้มีความสุขกับการได้รับชมคลิปเรื่องเล่าจากพี่ไพ่ค่ะ ขอบคุณค่ะ